เห็นไหมเขาชอบ
ไม่เคยคิดว่าทีแรกจะไม่ไลฟ์นะเดี๋ยวเห็นแบบกินแล้วแบบโคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
น้องเบิร์ตหนูไม่อร่อยเหรอลูก ฮะเบิร์ตครับ สู้เจ้าไบร์ทไม่ได้เลย แอดแหลมถามหน่อยปกติไบร์ทเขากินอร่อยแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่กินแล้วทำให้เราหิวอะ ฮะลุงนุ้ยก็กินเรียบร้อยเกิน <laughs> ไม่ที่อยากถ่ายเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบ ไบร์ทมันกินอร่อยขนาดนี้วะ
ผิดกับอีกคนนึงเนาะ
<laughs> เขาอยากให้บาสกินบาสเล็กบาสใหญ่บาสพอดีบาสสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่ค่ะ ไม่ แหลมเขากินอร่อยอย่างนี้หรือเขาแกล้งให้เราดีใจวะ
อร่อยครับเพราะว่าขนาดกินกะเพรายังอร่อยเลย
เหรอ หนูกินแบบหนูมีความสุขมากเลยอะลูก ตายละ แพงด้วยแพงแล้วออกที่ไหนล่ะ น้องไบร์ท พี่ตะกวนตัวนอเขาถามว่าอร่อยไหมลูก ไหนหันมาตอบสิครับอร่อยไหมครับลูก ตอบเพราะๆสิครับลูกอร่อยไหมครับ <laughs> อะไรครับลูก
อร่อยที่สุด
อร่อยดีนี่สองคนนี่เป็น buddy กันตั้งแต่ที่ท่าพลุจนถึงตอนนี้วันนี้ไม่ให้ปากคำเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเรารอคิวต่อไปในการให้ปากคำนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยานินที่เป็นพลังใจให้ประดิษฐ์เราไม่มีอะไรดราม่ากันแล้วเราจบแล้วเนาะ โตกันแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วเนาะ นี่มีการถามสองคนห่วงใยกันเฉยเลยบอกว่าเอ้ยมันหลับไปตื่นกลับมารักกันได้ยังไงเนี่ยเราต้องจับคู่ buddy
แล้วเดี๋ยวสังเกตโต๊ะกระเถิบไปนู้นไม่ได้
ไม่ได้ต้องเถิบใกล้กันเลยบอกว่านี่มาคิดผีในรถแกล้งหรือเปล่าลูก มันอร่อยขนาดนั้นเหรอน้องเบิร์ตต้องซดน้ำเลยเหรอคะลูก จ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำธุระกันที่ระนองเรื่องอันนี้ค่ะ <laughs> งงมากไบร์ทตื่นขึ้นมาก็เดินจับมือกับเบิร์ดดิฉันถามว่าเดี๋ยวก่อนขออนุญาตถ่ายแอปแหลมทำไมวันนี้สองคนเขารักกันจังเลยอะครับ เกิดอะไรขึ้น
มีความสุขได้มาด้วยกัน
เลยงงมากอะปกติจะแย่กันวันนี้แบบอะไรอะน้องไบร์ท
ปลาไหม
งงมาก
ปลาไหมครับ
เอาปลาไหมครับลูก
เป็ดนะต้องสั่งเป็ด
กินเยอะๆนะคนเก่ง พี่ลอสบอกว่ากิน ROS เนอะบอกว่า กินเยอะๆนะครับลูกน้องไบร์ทน้องเบิร์ดนี่เขาเถิบเก้าอี้เมื่อกี้เราแกล้งเถิบห่างกันเขาเถิบมาใกล้กัน อีท่าไหนเนี่ย คุณนภาเข้าใจค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ไบร์ทเดินไปหน่อยเบียดลูกไบร์ท แบบนี้ไง เบิร์ดเอียงหมดแล้วอ่ะ
เบิร์ดเอียงไปแล้วเดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวพี่แป้งจะปิ๊งเรื่องบทสวดมนต์อโหสิกรรม อะไรนะครับ
ออกไปข้างนอกคืออะไร
ก็เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าที่จะไปพรุ่งนี้ไงครับแล้วของไบร์ทยังมีตังค์อยู่ตรงนี้ตั้ง 3,000 เนี่ยไบร์ท <laughs>
ไปทำไมลูก
คุณยานิสาสวัสดีค่ะ เรามาเป็นพลังใจให้เด็กๆไบร์ทถ้วยที่3แล้วนะ แรมครับแรม กินเยอะจะไม่ออกยะออกไหมพี่นุ้ย
ไม่มีฮะ
ออกไหม
MK เป็ดจานใหญ่2 จาน2 คน
สองคนไม่ออกใช่ไหมพี่นุ้ยเขาไม่ได้ฝืนเนี่ย
ไม่ มี
อ๋อ
ไอเนี้ย
ตายละ
เฉพาะ
ภูริสวัสดี
มีหยก
น้องไบร์ทน้องเบิร์ดสวัสดีพี่ภูริหน่อยครับคนเก่งเลยลูก
สวัสดีก่อนลูกเรา
นี่มองกัน บอกพี่ภูริสวัสดีครับเลยลูก
พี่บุรีสวัสดีครับ
นี่น้องไบร์ทบอกว่าพี่ภูริสวัสดีครับพี่ภูริกันลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องเอิญด้วย
สวัสดีครับ
ดิฉันจะบาปไหมเนี่ยไม่ที่รีบมาถ่ายคือบอกว่าอยู่ๆสองคนนี้มารักกันแล้วมีตักให้กันแล้วเราแกล้งไงแยกเก้าอี้เขาเดินจับมือกันลงรถเลยบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ค่อยๆทานลูกค่อยๆ
ไบร์ทเล่นหมี่หยก2 คน2 อัน2 จานเลยคนเดียว
เฮ้ยแหลมพี่ถามจริงเขาไม่ได้แกล้งเราใช่ไหมเพื่อเอาใจเราปะ พี่กลัวเขาแกล้งออก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเมโลดี้คนสวยกว่า แอดแหลมมากินด้วยลูก งงคือแบบดูเลยขอโทษขออนุญาตนะคะเพื่อนๆขออนุญาตดูเนี่ย ดู เท้าพันกันดิฉันก็งงว่าทำไมอยู่ดีมาจับมือรักกันแต่เราบอกให้รักกันนะมีกันอยู่แค่นี้ต้องรักเพราะทุกคนลำบากมาด้วยกันต้องรักกันนะลูก พี่ซันน้องภูริสวัสดีครับน้องซันสวัสดีภูริด้วยครับสวัสดีครับภูซันกำลังทานข้าวอยู่เลย คือพอดีเรามารอให้ปากคำเพิ่มเติมในเรื่องบางอย่างค่ะ ก็เลย คุณวรพินเหรอคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เมตตานะ คือวันนี้ที่หนูช็อกคือสองคนเขานั่งเกี่ยวขากันแล้วก็เขานั่งกินแล้วตักให้กันแล้วเนี่ยคือเป็ดสองจานเลยคิดว่าแอดแหลมน้องไม่ได้แกล้งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะอยู่ในรถน้องกิน เบเกอร์ข้าวเหนียว กินเบเกอร์ข้าวเหนียวแล้วก็นมมาแล้วใช่ไหมลูก <laughs> อีเตอร์คนนี้ พี่สุนิสาบอกกินเยอะนะเจ้าเบิร์ดอยู่แถวไหนคะแม่ฟ้าน้องเม เปิ้ลคะแถวใกล้ๆศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะคนสวย เหนื่อยไหมตอนนี้ยังไหวอยู่ไหมกอดๆนะแม่ฟ้าเอิญขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรโอเคแล้วค่ะ มันก็ต้องมีบ้างชีวิตคนมันราบเรียบไม่ได้ตลอดหรอกเนาะ แต่ก็เข้าใจค่ะเข้าใจต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่บางทีมันก็มีอารมณ์มั่งแต่ว่าเราก็เป็นคนแบบ ไม่ได้เหวี่ยงวีนบางทีได้ยินสิ่งที่ไม่ดีแต่ให้มันผ่านไปเถอะพอละเนาะ คุณอะไรครับคุณบุ๋มคุณบุ๋มเหรอคะคุณบูมค่ะรู้สึกปกป้องบาสท่าพุมากกว่าคนที่ดีกับคุณอ๋อขอโทษทีค่ะเพราะว่าไม่ได้ปกป้องใครคนสวยไม่เป็นไรลูกไม่ชอบกันไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยมีตักให้กันคืองงคู่นี้มากเลยวันนี้คือแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> เรามาให้กำลังใจ <laughs> ดูมันกวนเนี่ย <laughs> น้องไบร์ท หนูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปแป๊บนึงนี่
อันนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะว่า
เนี่ยวันนี้เขาทำให้เราฮาเขาเดินจับมือเขาตักให้กัน
แบตหมดทันทีนะฮะเพราะอิ่มปุ๊บแบตหมดเลย
คือปลั๊กหลุดเลย
เอายังอยู่
เอาดู <laughs> ขอโทษที่เสียมารยาทคนมอง
ก๊อกสองมีก๊อกสอง
ดูเด้ไม่คนวันนี้เขาทำอะไรให้หาบอกมานี่เด้ พี่น้ำฟ้าคะวันนี้เขาว่าเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาพอหลับตื่นมาทำให้เรางงมากเลยอะ ดูเด้ดูเด้ <laughs> มีตักแบ่งมีตักให้กันนั่งเกี่ยวขาบอกเกิดอะไรขึ้นกับไอ้พวกนี้
ไม่
<laughs>
ต้องเอาจานไปลองหรอกตักไปนู่นเลย
ตายละตายละ ชีวิต คุณฟ้าใสบอกว่าน้องอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันขอโทษนะคะ ไม่ทานเหรอคะคุณประภัสสรทานแป๊บนึงคือตกใจว่าพรุ่งนี้เขาบอกเอาอีกนะคะบอกได้สิลูก <laughs> คุณอัญชลีขอบคุณค่ะ <laughs> น้องบีลืมชาร์จแบตลืมชาร์จแบตมันขึ้นแบตอ่อน มันคือเรื่องเหลือเปอร์เซ็นต์ต่ำอะ แม่นางกาลเกตอยู่ที่เบตงมาไหมมาไหม <laughs> แม่นางกาลเกตขอบคุณมากนะคะ คุณบูมคุณบูมค่ะพี่เข้าใจหนูลูกไว้ค่อยคุยหลังไมค์นะคะคนสวยอ๋อพี่นุ้ยมาเหรอมันเข้าได้ไหม ข้างไหนเดี๋ยวก่อนพี่นุ้ยเสียบอันนี้ที อ่ะ แบต ชาร์จได้ไหม พอดีแบตหมด
อ่ะแหนมแบ่งกันมาก
พี่นุ้ยอันนี้ โอเคโอเคได้นิดนึงได้นิดนึงเกือบจะลงไลฟ์แล้วเห็นไหม บูมบูมหรือบุมบุ๋มหรือบูมค่ะพี่มองไม่ทันจริงลูก อะไรอะลูก
อันนี้มันต้องมีน้ำจิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเบนซ์ที่ไหนหายเบนซ์ไหนหาย เออ แอดแหลมน้องเบนซ์ที่มาจากสกลนครหายเหรอ นครพนมหายเหรอ อยู่เหรอ เมื่อเช้าก็ยังอยู่นะตอนนี้หายเหรอคะเมื่อกี้ใครบอกว่าน้องเบนซ์ หรือพี่อ่านผิดว่าสายตา หรือว่าพี่อ่านผิดปะ
อ๋อได้เอาบัตรส่วนลด MK มา
บัตรส่วนลด MK เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนะลูก คนสวยเดี๋ยวให้ถ่ายใครก็ถ่ายแต่แบบพี่งงมากนี่เขาตักข้าวให้กันเขาเกลียวกันเขาเดินจับมือกันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับพวกคุณมารักกัน ใครหายอะเบนซ์เดี๋ยวกันนะ ดีถือให้ทีเดี๋ยวบัตรดูบัตรกันดีไอ้ดีขอโทษขอโทษทีพี่นุ้ยขอโทษอ่ะถ่ายน้องไบร์ทกัน
มา จับสองคนนี้เลย มาเลยกินเยอะ
พี่อยู่ไหนแล้ว
ๆเดี๋ยวน้องฟ้าเขาติดธุระอยู่แป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วเหรอของหนูยังไม่เสร็จเลย 3-4 โมงนู่นนะ
สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดี
โอเคโอเค3-4 โมงพี่กว่าจะเสร็จอะเพราะว่าเพิ่งจะมีไปได้สองคนเลยยังเหลืออีก โอเคค่ะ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 โอเคค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะไม่ได้เอามาแป้ง เดี๋ยวนะมันบอกเบอร์โทรได้ปะ
มีอะไรทานบ้าง MK ครับผมมา MK ก็เนี่ยตามที่เห็น
ฮะ
MK เลย
ได้ไหม
เนี่ยขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่นุ้ยสวัสดีครับทุกคนยูกิสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มันต้องเข้าในแอปนี้เขาพี่ในแอปอะไรนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นเสียไบ
แอป MK หนูมีปะ
เสียไบครับเดี๋ยวเสียไบใจเย็นนะเดี๋ยวค่อยจ่าย พี่เปี๊ยกกินไหมเดี๋ยวก่อนนะตรงชุดนู้นยังให้ปากคำอยู่ยังไม่จบฮะ สวัสดีลุงนุ้ยสวัสดีค่ะบี
เห็นไหมใช้แอปเดี๋ยวก่อนพี่ดูก่อนนะแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงขอโทษคนสวย พี่โง่จริงๆโง่ไอทีด้วยแป๊บนึงนะ
เราเปลี่ยนเป็นชุดๆกันไปฮะเพราะเดี๋ยวสลับชุดนี้ไปนู่นมั่ง
อ้าวแล้วโทรศัพท์ เขาให้โหลดแอปแป๊บนึงแป๊บนึง
นะชุดพวกเปียกพวกบาสยังอยู่นู่นอยู่เลยฮะให้ปากคำอยู่
บัตรไม่ได้เอามาต้องทำไง
เนี่ยเดี๋ยว MK
พี่นุ้ยครับผม พี่ก็ดูแลทุกๆคนครับเพียงว่า บางทีเราก็ดูแลห่างๆเขามีคนประกบอยู่เราก็จะเฉย
อยู่มือถือเครื่องนึงอ่ะ
ๆนี่ไงอยู่เงี้ยเบิร์ดว่าอะไรลูกเบิร์ดจะว่าอะไร สวัสดีครับ
ไม่ได้เอามาเหรอลูก
ใจถือใจอยากได้แบบนี้เหรอ เนี่ยขอแม่เขาเนี่ยสองคนเนี่ยดูเดี๋ยวเขาจะให้ใครจะให้ พี่นุ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบให้อยากดู
เราต้องโหลดป่ะ
เห็นตัวหนังสือไหมเห็นคอมเมนต์ไหม เดี๋ยวแค่นี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับไป โอเค อยากดูไบค์คนเดียวก็ได้อยู่อ่ะ
มันกินแบบนี้แหละแต่ว่าดูว่าหม้อใครหม้อมัน
อืม
อุ๊ยไบร์ทกินแบบหมดเกลี้ยงมากเลยอ่ะพี่นุ้ย
ครับ กินเยอะ
ซันอร่อยไหมคะ
ซัน
ซันอร่อยไหม
คุณหมอถามอร่อยไหม
ไบร์ทหลับแล้วอ่ะ
ยัง โอ้วันนี้ คุณหมอเกตคนสวยเหมือนเดิมคุณหมอเกตคนสวยกับ พี่น้ำฟ้าพามาทานเหมือนเดิมครับผม
ใส่หมวกไว้ดีกว่าเพื่อนเพราะว่า
ครับเวิร์ วันนี้เบิร์ดรองเท้าสวยอะเบิร์ด พี่นุ้ยอยากได้รองเท้าแบบนี้อะขอได้ไหมเบิร์ด สวยจังเลยอะ <laughs> ให้ดูกันก่อน กินเยอะๆครับ
เจอไหม เดี๋ยวหนูลองดูว่าหนูมีไหม
<laughs> อิจฉาน้อง <laughs> หยอกหยอกกันครับหยอกน้องครับ เพราะว่าเวลาเราจะหยอกเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะเผื่อแผ่
เอาไหม
เขาบอกของเขามีตรงนู้นนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเออเขาจะเผื่อแผ่ครับ
อืม
ง่วงนะเดี๋ยวก็หลับ ต่อจากนี้พี่แหลมทำไมนะครับ
รับเป็นจานดีเดี๋ยวซ้อน
พี่นุ้ยผมก็บางคอมเมนต์ ก็อ่านนะฮะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ขานลงไปเพราะว่า อื
อิ่มแล้ว
ม ยังนะยังแบตไม่หมดยังกินยังเคี้ยวได้อยู่นะครับเนี่ย โอ้ยเบิร์ด
กินแทนข้าวโพด
เบิร์ดท่าทางจะอร่อยนะเบิร์ดน่ะ
มีวิธีแทนที่
เบิร์ดไม่ปล่อยช้อนเลยปล่อยชามเลยอะ สุดยอด
พี่นุ้ย
ครับ
แทนข้าวโพด
เฮ้ยอันนั้นเดี๋ยวโมเมนต์เขาพูดอื้อฮือ
แทนข้าวโพดแทนข้าวโพด เฮ้ยเดี๋ยว
อื้อฮื
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ รักไบร์ทรักเบิร์ดครับผม
เออเป็นไงเป็นไงนี่
เป็นไง เอาดิเอาดิ
หวานคณะเมฆเลยวะ
แทนข้าวโพด
อยากดูไบร์ทใช่ไหมไบร์ทน่ารักนี่ครับดูเลยครับ
จำผมดีผมกินซุปไก่มาตลอด
อะไรนะ
ความจำผมดีหมดมือถือกินซุปไก่นี่ก็แบบ
เปีย ขอน้ำหน่อย
จริงเหรอ
อืม
โอ้โห เพราะกินซุปไก่ใช่ไหม นี่อ่านเม้นต์คนดูด้วย ก็อ่านครับบางทีก็อ่านไม่ทันบางทีก็ พยายามจะอ่านครับผม
พี่หมูสะกดชื่อในบัตร MK ให้หน่อยหนูจะมาลดคณะเมฆอะไรนะ
คุณนะ
บางอร่อย
ผม
ไม่เอาชื่อกับนามสกุลและเบอร์โทรค่ะ
ขอน้ำหน่อย เอาไม่ใส่
ค่ะ
เดี๋ยว มาสูงอยู่นี่ สูงอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม้บอก
ไม่เอาแล้วเบอร์โทรมาเลยค่ะเบอร์โทร
ถ้ากินเป็นฝักได้กินแล้วครับตอนนี้
เบอร์เนี้ย081แล้วก็ อ่ะพี่ถ่ายรูปส่งมาให้หนูมาเลย585แล้วก็ พี่หมอเกตได้เลยค่ะได้ค่ะเอาพี่หมอพี่ถ่ายมาเลยค่ะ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 ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาที่ถ่ายบัตรไปด้วยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ อ้าวหาย
เอาไว้เป็นกำลังใจ
เรามาทำเละๆ
เบิร์ด
อันนี้ค่ะ
เบิร์ดอิ่มแล้วเหรอ
เพชรรัตน์
ไม่เป็นไร
ไบร์ทเอาข้าวโพดอีกสักฝักหนึ่งเปล่า เอาไบร์ท
อันนี้เช็คได้เลย
เอาข้าวโพดอีกสักฝักหนึ่งมั้ง เขาบอกไบร์ทใส่เสื้อตัวเมื่อวาน ใช่ป่ะไบร์ท ไบร์ทใส่เสื้อตัวเมื่อวานเปล่า อ๋อมีหลายตัว บางทีอาจจะมีคนสงสัยว่าไบร์ทอาบน้ำยังอะไรเงี้ยนะ
อื้อหือ ยังได้อยู่นะครับยังไม่เต็มนะครับ
กินตามแล้วกิน
กินรอ
ถ้าเรากินรอให้เขาคิดตามเรา
ใช่ถูกต้องกินรอกันกินให้หมดเลยเบิร์ดของพี่มีอีกนะ นี่
นี่ใช้แว่นใช้แว่น
อืม
ไม่รู้ไม่ที่ไหน อิ่ม เอาไปนั่งรถที่ได้ขนม
เอาบัตรได้แล้วค่ะ ลดไหมอ้าวหนูใส่บัตรไปให้แล้ว
ใส่เรียบร้อยแล้ว
โอ้เร็วหนูอีก
ดูไปเหรอพี่ไปเลย ไปไหมห้องน้ำ
ไปไปห้องน้ำกัน
อ่ะไป
ฝากใส่กระเป๋าให้พี่หน่อย
พี่อยู่นี่นะ
เบิร์ดเอาหลอดดูดเลย เบิร์ด <laughs> เบิร์ดเอาหลอดดูดเลย คนหัวแดงคือใครคะ ใครหัวแดง น่าจะหัวน้ำตาลหรือหัวทองหรือเปล่า ผมก็ไม่อยากอ่านนะไอ้ข้อความที่ พิมพ์เข้ามาคล้ายๆกับวิพากษ์วิจารณ์นะ ผมไม่อยากอ่านสร้างประเด็นอะไรนะ นี่ เราจะ
ก็
ไลฟ์ต่อ
แต่ถ้าเข้าตัวในตัวอาคารนะคงไม่ได้อนุญาตให้ถ่าย ก็เดี๋ยวขอลงเขา
อ๋อ
เบิร์ดอยู่ที่อ๋อเบิร์ด เบิร์ดมานี่ลูก เบิร์ดครับเบิร์ดมานี่ก่อนไม่เอาลูกสวัสดีครับสวยๆมานี่ลูก สวัสดีค่ะขอที่นาทีนึงขอที่นาทีนึง ครับมา ค่ะขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีพี่เขาด้วยลูก สวัสดีค่ะก่อน
ไม่เอานะครับเรื่องดราม่าเหล่านี้ก็คือจบไปแล้วนะครับ เราจะไม่มีการมาพูดถึงย้อนหลังแล้วครับเพราะประเด็นได้ถูกเคลียร์จบไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าห้างนะครับซึ่ง เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ไลฟ์ คงต้องจบการไลฟ์เพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าในห้างก็อาจจะมีข้อกำหนดอะไร หลายอย่าง นะครับ
เดี๋ยวโฆษณาเนาะ
ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ